Red One เล่าเรื่องเด็กดื้อที่ไม่เชื่อในตัวซานต้าโตขึ้นมาเลยกลายเป็นเด็กดื้อคริสอีวานที่ไปช่วยให้ตัวร้ายหาขั้วโลกเหนือเจอ ตัวร้ายเลยจับตัวซานต้าไปเดอะร็อกที่เป็นหัวหน้าบอดี้การ์ดของซานต้าที่กำลังจะเกษียณเพราะว่าเด็กดื้อเยอะเกินไปบนโลกเนี่ยเลยไปหิ้วตัวคริสอีวานมาให้ช่วยตามหาซานต้าคู่หูของคริสอีวานกับเดอะร็อกเลยเกิดเป็นคริสล็อกคริสล็อกเลยออกเดินทางไปตามหาเบาะแส เจอมาเฟียและได้ข้อมูลว่าตัวร้ายคือแม่มดก่อนที่มาเฟียจะโดนแช่แข็งเป็นไอติมพอรู้ว่าตัวร้ายเป็นแม่มดเลยออกเดินทางต่อไปที่บ้านของแคมปัสแต่แคมปัสเหม็นขี้หน้าเดอะร็อกเลยตบหน้าเดอะร็อกทิ้งเล่นก่อนที่คริสล็อกจะหนีออกจากบ้านมาได้แต่ลูกของคริสอีวานกลับโดนแม่มดจับได้ซะงั้นคริสอีวานเลยต้องยอมโดนจับตัวไปกับลูกแล้วไปโผล่ในลูกแก้วของเด็กดื้อแต่ด้วยพลังกลับตัวกลับใจจากเด็กดื้อกลายเป็นเด็กดีของคริสอีวานและลูกเลยหลุดออกมาจากลูกแก้วได้แล้วมาเจอกับเดอะร็อกพอดีที่รู้ว่าแม่มดเนี่ยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือตั้งแต่แรกแล้วสุดท้ายคู่หูคริสล็อกเลยไปลุยกับแม่มดพร้อมกำลังเสริมจากแคมปัสช่วยซานต้ามาได้และกอบกู้ christmas ไปพร้อมกันทั้งเรื่องคือการผจญภัยแนวแฟนตาซีที่เห็นได้ทั่วไปมากๆ CG ก็ไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรมากๆมองแล้วถือว่าเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่เลยก็ว่าได้สิ่งที่ดีอย่างเดียวของเรื่องนี้คือเรื่องของขั้วโลกเหนือที่มีการเล่าบรรยากาศให้เห็นซานต้าและปกรณัมต่างๆเวทมนต์ต่างๆว่าทำไมซานต้าถึงส่งของขวัญให้เด็กทั่วโลกได้ในหนึ่งคืนถ้าทางเรื่องโฟกัสแค่ว่าซานต้าเกิดปัญหาแล้วต้องแก้ปัญหาให้ได้ก่อนที่จะไปส่งของให้เด็กทั่วโลกเนี่ยจะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจกว่าเรื่องของการที่ซานต้าหายตัวไปแล้วต้องให้คนออกไปตามหาตัวมากเลย